นี่นะก็ไปตรงนี้นะเอ้า Here you are คอหัก เดี๋ยวรอตรงนี้รอตรงนี้
รอด้วย
รออยู่รออยู่
เอาละกันเราจะไปตรงนี้กันค่ะเรามากดพี่ดิวปริศนากันอ้าว
ทำไมพี่นี่เขาพูดว่าพี่นี่พูดว่า let's go to ครับ
โอเคให้เรากระโดดลงไปใช่ไหม
ใช่กระโดดไปเนี่ยแบบนี้อ่ะ
อ๋อนิวบี้นำทางไปเลย
โอ้ เขานำทางก่อนนะ
อ้าวเรากระโดดให้
นี่เนี่ยอายโดนปาด ดู รอยมีดเต็มเลย
นี่มันโดนป่าที่สุดในโลกเลยถ้างั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะรอรอนิวบี้สักครั้งก่อน
แป๊บนึงนะ หนูรอแล้วค่ะหนูมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวค่ะเอื้ออ
โอ้โห โดนีอีกครั้งหนึ่งเลยดูดิ อันนี้มันอะไรวะเนี่ย
นิวบี้ไม่ก้อยเก่งเรื่องด่าล็อบบี้เท่าไหร่
อ้าวถ้างั้น รอสักก่อนนะ
โอ้ย
อ้าว อีกอย่าง เฮ้ย
หนูหนูรอไม่ได้เลยอ่ะพี่นิวยากมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวกระโดดให้
เอ้ยได้แล้วค่ะต่อไปด่านนี้จะตายแน่นอน อ้าเออได้แล้วได้แล้ว
อันต่อไปเราจะไปอู้สงสารคนนี้มากเลย
พี่นิวบอกว่า oh no นั่นเองค่ะเราก็ไปตรงนี้เร็วๆตามมาตามมา นี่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 ไปตรงนี้ไปตรงนี้ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ให้เรากระโดดเข้าปากพี่นิว
อ่ะ
โอเค save กันเลยค่ะ
แล้วก็กระโดดไปอ่ะ
โอ้โห
หนูหนูตกทำไมอ่ะหนูหนูกระโดดไม่ค่อยด่าน เฮ้ยทำไมด่านพี่นิวยากจังเลยแต่ของพี่นิวนะเนี่ย
ง่ายๆจะตายโอ๊ยเกือบตก
ไม่ตกหรอกชิวชิว ด่านพี่นิวนี่โคตรง่ายเลยคอยดู
เนี่ยพี่นิวใส่เสื้อสีฟ้าแต่ว่าปีนี้เราใส่ชุดสีเขียวแล้วใช่ไหม
ใช่ตอนนี้ เน่เน่ โอเคโอเค save แล้วไปที่อื่นกัน
กระโดดไปเรื่อยๆ
กระโดดไปเรื่อยๆแล้วก็ save ต่อไปเราก็จะมาปีนธงเลโก้กัน
โอ้ ตกทีหนึ่งพังหาเลย
ไม่นะ เข้าต่อดิ ไม่นะ สวัสดีครับ เอือโอ้โหตาย
อุ้ยเข้าปากพี่นิวแล้ว
อย่าเพิ่งดิรอเราด้วยแล้วโชว์ตกแดงเหม็ง
จะพบว่านิวี่อ่ะเข้ามาในนี่อ่ะต่อไปเราจะมากระโดดอะไร
จะมากระโดดไก่ไก่ย่างโนเดียวที่กำลังตายกัน
ห้ามโดนสีเขียว
น้ำบัดนี
เอ้ย
้
ให้เราสไลด์
โอ้
กระโดดโอ้ยตาย ตายอีกคน
เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่นะทุกคนสไลด์ สไลด์ผ่านแล้ว
เออเราตายแล้วตายแล้ว
เอ้าทำไมเราไม่ผ่านอ่ะ เอ้ยถ้างั้น โอ้เราไม่ผ่านเลย ถ้างั้นขอเพียงเท่านี้ละก่อน